สวัสดีครับผมนะครับอนุชารุ่งแทรคเตอร์วันนี้ครับขอจะนะครับมารีวิวนะครับปิดการขายนะครับรถขุด 1 รายการนะครับเป็นรถขุดนะครับไซส์ขนาด 3 ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 30นะครับ MR-2 นะครับหรือ PC 30นะครับ MR2 นะครับซึ่งสินค้ารายการนี้ครับเราจะส่งมาไปแก่ลูกค้าจังหวัดชลบุรีนะครับลูกค้า A นะครับมีจุดประสงค์นะครับคือต้องการนำสินค้ารายการนี้เอาไปใช้งานเกี่ยวเพศงานส่วนตัวนะครับก็หรือว่าเป็นงานโครงการของบริษัทของลูกค้านะครับไม่มีการรับเหมาหรือรับจ้างแต่อย่างใดนะครับ นะครับสำหรับรายการนี้ก็มีระบบ line piping นะครับมาให้เพียบพร้อมหมดนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลขนาด 3 สูบนะครับหัวฉีดระบบ direct นะครับรูปแบบปั๊มไฮดรอลิกครับเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับส่วนรูปแบบ control นะครับเป็น control สั้นนะครับสั่งการโดยน้ำมันนะครับส่วนเรื่องของหน้าปัดหน้าจอนะครับเป็นกึ่งอนาล็อกนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับเป็นหนึ่งรายการนะครับที่ผมมองว่านะครับเอกลักษณ์ของมันคือทำงานคล่องตัวนะครับมีความนิ่มนวลนะครับเรื่องของบั้นท้ายเนี่ยสั้นนะครับทำให้หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากนะครับสำหรับรายการนี้นะครับแล้วก็เรื่องของอัตราในการสวิตช์ต่างๆผมว่าคิดว่าไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่าโรงอะไหล่สมัยนี้มีทั่วไปนะครับนะครับสำหรับสินค้านะครับรายการนี้ก็ปิดการขายนะครับให้แก่ลูกค้าท่านนี้นะครับในราคา 400,000 นะครับ 80,000 บาทนะครับเพียงเท่านั้นนะครับเราก็มีบริการจะส่งนะครับให้ถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับรายการนี้นะครับถ้าท่านใดนะครับคือยังสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการที่ใกล้เคียงนะครับหรือต้องการ รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนสามารถนะครับโทรศัพท์มาปรึกษาเราได้นะครับช่องทางเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ผมทิ้งไว้หน้าจอนะครับมี ID Line YouTube Facebook นะครับเราพร้อมตอบให้ทุกท่านนะครับเสมอนะครับและสำหรับนะครับทุกท่านนะครับที่ท่านใดมีปัญหานะครับเรื่องของอาการรถแบบนู้นแบบนี้สามารถปรึกษาได้นะครับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่อย่างใดนะครับคิดซะว่าผมทำเพื่อสังคมนะครับสำหรับวันนี้ผมอนุชานะครับมวยเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ